สวัสดีครับผม Golf ครับต้อนรับ Volvo V สี่สิบ นะครับ คันนี้มีปัญหาในเรื่องของจอเดิมของโรงงานเสียมานะครับ เราจะทำการเปลี่ยนเป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้วครับ งาน Custom Built นะครับ จะสวยและสุดยอดขนาดไหนครับอดใจรอครับ สักครู่เดียว โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน Volvo V สี่สิบ นะครับ ปัญหาคือจอเดิมของลูกค้าเนี่ยเสียมานะครับ เช็คที่ศูนย์มาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ ห้าหมื่นกว่าบาทเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เราก็ทำการบิวจอเลยครับ เป็นจอ Android นะครับ ขนาด สิบ นิ้วนะครับ เป็นงาน Custom Built นะครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตครับสักครู่เดียว โอเคครับ แจ้งความคืบหน้านะครับ ตอนนี้เราก็ทำกรอบนะครับ เป็นอะคริลิกนะครับ เพื่อที่จะใส่จอ สิบ นิ้วนะครับ โอเคครับ
All extinguished. We must join forces, or else forever be their slave. Only together can we survive! Let me lead you!
สวัสดีครับ ผม Golf ครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Volvo V สี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยครับ กับงาน Custom Built ที่สวยที่สุดครับท่านผู้ชมครับ เป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับ งาน Custom Built ครับ ได้อย่างลงตัวทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ ปัญหาคันนี้นะครับ คือมีปัญหาในเรื่องของจอเดิมของโรงงานเสียมานะครับ ลูกค้าเนี่ยเช็คที่ศูนย์บริการของ Volvo แล้วนะครับ จอเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเกือบ หกหมื่น บาทครับ แล้วถ้าเปลี่ยนมาปุ๊บก็ยังใช้เหมือนเดิมนะครับ ไม่สามารถที่จะมีระบบ Entertainment เลยนะครับ ก็เลยมาจัดนี่เลยครับ เป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้วครับ เวอร์ชันสิบเอ็ด ครับ แรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ คุณภาพจอ QLED ครับ นะครับ รองรับการใช้งานจาก Google Map ครับ สามารถใช้คำสั่งเสียงได้ครับ ไอคอนสยาม นะครับ ได้แผนที่ขนาดใหญ่โตทีเดียวครับ นี่ครับ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามถนนรัชดาภิเษก ถนนรัชดาภิเษก
ท่องเที่ยวทั่วไทยครับ ไม่มีหลงทางแน่นอนครับ โอเคครับ ยังไม่พอนะครับ รองรับการใช้งานจาก YouTube ด้วยครับ มีทุกคอนเทนต์ครับ The Voice Thailand YouTube ก็สามารถใช้คำสั่งเสียงได้เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวลองฟังสักหนึ่งเพลงครับ
เบื่อไหมอยากช็อปแต่ต้องเลือก
มื้อนี้เฮียนคอยเพิ่นไปประสายหอย ลงทง
ฝนตกรถติดไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปครับท่านผู้ชมครับ
มันสองอยู่บวกกันได้หัว
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ
แมงดาและกบน้อย อยากสิให้เพิ่นบอกคอย
ควบคุมดังเบาได้ที่จอเลยครับ
ป้าตาก่อนเบิ่งไปหอดเฮือนป้าเอิ้นหาป้ามาก็หอนป้าเฮาบ่อยู่บ้าน
split screen ได้ครับ สองหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ
ไปฝากป้าป้าไปนั่นเลยหอยเวนาหัวกากลับรถเสียยางหัวแม่รถเก่งหัวรถกาเลยห้ามเปิดแห้งหอบขึ้นหึมหึมฝ่าห้องหึมหึมฝนกาตกห้ำทานหัวไหลมาหัวทำโฟโต้คำเอาเพียงหอดโอ้ Living your life on the living share. Things gonna be alright, I justify. On a good day, try to have a nice lunch. Right, you get that
โอเคครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนต่อไปครับ รองรับการใช้งานจาก เอ็ม เอ็กซ์ Player ครับ ไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ
Only together can we survive!
Touch screen นะครับ ลื่นปื๊ดปื๊ดเลยครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ โหลดแอปเพิ่มนะครับ เรียกว่า Google Play Store นะครับ ยังไม่พอนะครับ รองรับการใช้งานจากทีวีออนไลน์ครับ สามห้าเจ็ดเก้า อมรินทร์ทีวีครับ
รีบพามาเลยนะ พ่อเตรียมถือปืนทำหน้าเหี้ยมรอได้เลย
ยังไม่พอนะครับ Netflix ครับ โอเคครับ คันนี้นะครับไม่มีกล้องมองหลังมานะครับ เราก็เพิ่มในส่วนของกล้องมองหลังครับ เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดครับ iCam สาม ครับ มีเส้นกะระยะด้วยนะครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งระบบล้ำๆแบบนี้นะครับ งานศิลปะสุดยอดนะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้ครับก๊อฟครับ ศูนย์หกสาม สี่เก้าแปด หกหนึ่งหกแปด ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ